โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากพักยก 77 ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นจริงๆครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ลีกใหญ่กลับมานะครับคลิปแรก 3 คู่จาก 3 ลีกไปเริ่มที่เวลา 01:30 บุนเดสลีกาเยอรมนีครับโบคุมทีมรองบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับไมซ์ทีมบ๊วยนะครับโบคุมมี 4 แต้มจากการเสมอ 4 แพ้ 4 เกมล่าสุดบุกไปแพ้ไฟรบวกมา 1-2 นะครับมาคุสเปโรตัวเก่งยังเจ็บอยู่ครับแกนหลักก็ดานิโลซัวเรสแนวรุกนำโดยทาคุมะอาซาโนะตัวญี่ปุ่นนะครับเล่นกับกอนซาโลปาเซนเซียครับเจอกับไมซ์มีแค่ 2 แต้มจากการเสมอ 2 แพ้ 6 นะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับบาเยิร์นไป 1-3 ครับเอาวาเอกาซี่ยังแบนอยู่นะครับตัวหลักก็บราจานกรูด้าอีซาจุงตัวเกาหลีใต้นะครับเล่นกับลูโดวิกอาชอเก้ครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยไมซ์เอาชนะไปกลับในบ้าน 5-2 เกมเยือนบุกชนะ 2-1 คู่นี้ก่อนเกมเขายังมองโบคุมเป็นต่อเล็กน้อยกับการเล่นในบ้านคือจะว่าไปเป็น 2 ทีมในลีกที่ยังไม่ชนะใครนะครับฟอร์มเนี่ยถือว่าแย่พอกันนะครับแต่ว่าคู่นี้พี่เจตมองว่า head to head ไมซ์มักจะทำได้ดีเวลาเจอโบคุมครับดังนั้นเกมแบบนี้มีแต้มแน่วัดใจไปที่ไมซ์ทีมเยือนนะครับจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ ขยับไปที่เวลา 01:45 ไปที่เกาโชซิราอิตาลีครับเจนัวอันดับ 15 จะเปิดบ้านเจอกับซาแลนิตาน่าทีมบ๊วยเจนัวมี 8 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 5 เกมล่าสุดบุกแพ้อตาลันตามา 0-2 นะครับจูเนียร์แมสเซียสยังเจ็บแล้วก็ต้องเช็คเควินสตอตมันนะครับแกนหลักก็ลุสลันมาลินนอฟสกี้ข้างหน้าก็เป็นคาเลบเอคูบานเล่นกับอัลเบิร์ตคุดมุนซันนะครับเจอกับซาแลมี 4 แต้มจากการเสมอ 4 แพ้ 5 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกายารีมา 2-2 นะครับ3แนวรุกนำโดยบูไลเดียอันโตนิโอคันเดว่ากองหน้าโจวานี่กาบราวนะครับเจอกันล่าสุดต้องย้อนไป 2 ฤดูกาลก่อนซาแลไม่แพ้นะครับในบ้านชนะ 1-0 เกมเยือนจบ 1-1 คู่นี้ก่อนเกมเขามองเจนัวเป็นต่อนะครับ แต่พี่เจตก็มองว่าใกล้เคียงครับซาแลนิตาน่าเนี่ยยังไม่ชนะใครแต่ก็ดึงผลการแข่งขันเสมอได้ถึง 4 เกมส่วนเจนัวเนี่ยไม่ถึงกับชัวร์มากครับเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอซื้อ 2 มุมเชียร์ซาแลนิตาน่าทีมเยือนนะครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับปิดท้ายที่เวลา 02:00 ที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับแกลกมองฟุตอันดับ 17 จะเปิดบ้านเจอกับนีสทีมรองบ๊วยแกลกมองฟุตมี 5 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 5 เกมล่าสุดบุกไปชนะลียง 2-1 เป็นชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลนะครับ3แนวรุกนำโดยเอลบาซานราชานีมีเกรจอบคเยครับเล่นกับคาเฟนอัลดิชนะครับเจอกับนีส19 แต้มจากการชนะ 5 เสมอ 4 ไม่แพ้ใครเกมล่าสุดก็เปิดบ้านเบียดชนะทีมแกร่งอย่างมาร์เซมา 1-0 นะครับแกนหลักก็มีเคฟเฟนตูรามแกตองลาโบเด้นะครับโซยันดียอฟกองหน้าก็เป็นเตเรมมอฟฟี่กองหน้าตัวเก่งชาวไนจีเรียครับแต่ว่าการเจอกันฤดูกาลที่แล้วไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับแคลกมองฟุตเอาชนะไปกลับในบ้าน 1-0 เกมเยือน 2-1 คู่นี้ก่อนเกมเขามองว่านีสบุกมาเป็นต่อแน่นะครับสถานการณ์ของนีสเนี่ยตามโมนาโกแต้มเดียวเสมอไม่แซงนะครับแต่ถ้าบุกชนะจะขึ้นจ่าฝูงทันทีครับแม้ว่า Head to Head จะดูเป็นรองที่ผ่านมาแต่ว่าด้วยฟอร์มชั่วโมงนี้พี่เจตมองว่าแกลร์กมองฟุตเอาไม่อยู่แน่ครับวัดใจนีสเลยครับจะบุกไปเบียดชนะเก็บ3แต้มเพื่อขึ้นจ่าฝูงนะครับสรุป3คู่ในคลิปแรกนะครับชอบไปที่ไมซ์ซาแลนิตาน่าและนีสครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย